ตอนตู้เย็นทำงานหนัก บิ๊กพร้อมนะ เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งไปเลยบิ๊ก แต่วันนี้อากาศร้อนจังหาอะไรเย็นๆทำกันดีมาก อารมณ์ดีเพราะมีความสุข
ปังปอนอย่าเล่นตู้เย็นนะลูกมันเปลืองไฟนะรู้ไหม
เฮ้ยแต่ว่าขนมหมดแล้วเหรอครับ
นี่ไงจ๊ะเยอะเลย
ดีจังฮะ
แม่จ๋าเห็นกระเป๋าตังค์พ่อหรือเปล่าจ๊ะ
เออจ้าจ้าจ้าเห็นจ้าปังปอนอย่าซนล่ะ
เรามาทำอะไรเย็นๆกินกันดีกว่านะแช่ตู้เย็นให้หมดเลย ตกท้ายด้วยนมร้อนแช่เย็นเรียบร้อย เย็นสุดๆไปเลยไปเล่นกันดีกว่า
ฮะแย่แล้ว ปังปอนมาหาแม่เดี๋ยวนี้เลย
เปิดไม่ออกอืดโอ้ย
โอ้ย ทีหลังนะไม่ต้องเร่งความเย็นขนาดนี้นะแค่ 3-6 องศาก็พอรู้ไหม
ก็ปังปอนอยากกินขนมเย็นๆนี่ฮะ
โอ้ทำไมแช่ของมากมายขนาดนี้เนี่ยขนมเป็นซองแบบนี้แล้วก็ของร้อนๆนะก็ไม่ควรแช่เย็นรู้ไหมตู้เย็นจะทำงานหนักแล้วก็กินไฟมากโทษฐานไม่เชื่อฟังแม่ปังปอนห้ามเปิดตู้เย็นเป็นเวลา1 วันเข้าใจไหมลูก
ครับ